สวัสดีค่ะ รายงานข่าวภาคเช้าประจำวันพุธที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ในเช้าวันนี้นะคะ เราจะไปเริ่มด้วยการดูบรรยากาศของการแสดงคอนเสิร์ตครั้งประวัติศาสตร์ของไมเคิลแจ็คสันเมื่อค่ำวานนี้ ซึ่งก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ท่ามกลางแฟนเพลงที่เบียดเสียดเข้าไปชมซูเปอร์สตาร์กว่า ห้าหมื่น คนค่ะ แฟนเพลงทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศซึ่งส่วนใหญ่เป็นบรรดาวัยรุ่นที่ต่างแออัดเบียดเสียดกันเพื่อที่จะเข้าไปจับจองสถานที่ภายในบริเวณสนามกีฬาสุพัชลาไสยก่อนที่การแสดงจริงจะเริ่มหลายชั่วโมงโดยมีทหารและตำรวจที่ถูกส่งมารักษาการกว่า สองพัน นายและมีการตรวจค้นผู้เข้าชมทุกคนอย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันการพกพาอาวุธเข้าไปในบริเวณสนามทำให้เหตุการณ์โดยทั่วไปนั้นเป็นไปอย่างโกลาหลวุ่นวายในขณะที่บริเวณด้านนอกของสนามมีการเตรียมพร้อมของรถพยาบาลจำนวนหลายคันรวมทั้งหน่วยกู้ภัยร่วมกตัญญูที่พร้อมที่จะรับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นนอกจากนี้ยังมีการขายของที่ระลึกที่เกี่ยวข้องกับไมเคิลแจ็คสันหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดหมวกเข็มกลัดตลอดจนมีการบริการเช่ากล้องส่องทางไกลร่มและเสื้อกันฝนที่หลายฝ่ายคาดว่าจะตกลงมาระหว่างการแสดงซูเปอร์สตาร์ไมเคิลแจ็คสันได้มาถึงเวทีก่อนการแสดงจะเริ่มประมาณ สอง ชั่วโมงโดยรถตู้ที่ใช้เป็นพาหนะได้เข้าไปส่งถึงใต้ถุนอัศจรรย์ของสนามกีฬาสุพัชลาไสยทำให้สื่อมวลชนจำนวนมากที่ไปดักรอรับต่างต้องผิดหวังไปตามๆกันและก่อนเริ่มการแสดงก็ได้มีฝนตกลงมาเล็กน้อยเป็นระยะเวลาสั้นๆแล้วก็ได้หยุดลงไปก่อนที่จะการแสดงจะเริ่มขึ้นได้ไม่นานนัก และหลังการแสดงของไมเคิลแจ็คสันก็ได้เริ่มขึ้นบรรยากาศในสนามก็คราคร่ำไปด้วยเสียงกรีดร้องของแฟนเพลงทั่วทั้งสนามด้วยความสนุกสนานกับลีลาท่าเต้นเสียงร้องที่มีพรสวรรค์จังหวะของเพลงรวมไปจนถึงระบบแสงสีเสียงที่ตระการตาซึ่งในระหว่างการแสดงนั้นผู้ชมหลายร้อยคนถึงกับเป็นลมเนื่องจากความแออัดของแฟนเพลงภายในสนามโดยเฉพาะในส่วนผู้ชมที่อยู่ด้านหน้าเวทีการแสดงคอนเสิร์ตในครั้งนี้เดิมทีคาดว่าอาจจะมีการก่อเหตุวิวาทหรือว่าเหตุการณ์รุนแรงของบรรดาวัยรุ่นแต่เมื่อการแสดงได้จบลงไปแล้วก็ไม่มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นแต่อย่างใด มาดูเรื่องราวของทางกระทรวงมหาดไทยกันบ้างนะคะซึ่งก็ได้มีการประกาศรายชื่อยกย้ายข้าราชการประจำปีโดยตำแหน่งปลัดกระทรวงมหาดไทยคนใหม่นั้นก็ได้แก่นายอารีวงศ์อารยะ